โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ NIKKE Goddess of Victory นะฮะ ก็ใช่แล้วคือคลิปเปิดกาชานะ แต่ก่อนจะเปิดกาชาผมขอพูดถึง ตัวเฮมหน่อยละกันถ้าวันนี้เราจะเปิดเฮมกันนะ โอเค skill นะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เราจะพูดถึงทีละ skill แล้วกัน skill แรกนะฮะ เปิดใช้งานหลังโจมตีปกติเข้าเป้า 30 ครั้งนะหรือกระสุนเฮมเมื่อกี้เท่าไหร่นะ 60 นัดเนาะ ก็ถ้าเกิดยิงหมดนะก็ ถ้าเข้าเป้าเดิมนะก็ยิงได้นั่นฮะ ทำได้2ครั้ง ใช่ ก็จะทำ damage เพิ่มเติม 131.34% ของ Attack ขั้นสุดท้ายนะ อันนี้แปลว่าAttack จาก Overload พวกนี้ยังได้ใช้นะ สามารถเอา Attack Overload มา ปั๊มได้นะฮะหรือ Attack จากไม่แน่ใจจากพวก buff Peter จะได้ใช้หรือเปล่า แต่จะได้ใช้นะ อันนี้ก็ลด cooldown นะ ก็ดีนะ skill นี้เป็นเบอร์2ที่น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดของเฮมแล้วนะ ในตำแหน่งเบอร์2แล้วก็ skill 2นะทำงานทุกๆ4วินะ ใช่นะ ยังไงทุกๆ4ก็ทำงานอะนะฮะไม่เป็นอะไรมาก ส่งผลก็ศัตรู unit หนึ่ง unit แบบสุ่มนะฮะสร้าง damage 105.58 นะ ของ attack ครั้งสุดท้ายอันนี้คือเลเวล10นะ แล้ว damage ที่ได้รับก็คือพวกมอสไฟฟ้านะจะโดน หรือมอสไฟฟ้าก็ได้จะโดน damage เพิ่มอีก 5.64% นะตาม stack นะฮะซึ่งอยู่ใน5วิ ถ้า stack ก็คูณ25ก็ได้คูณ5เข้าไปก็จะเป็นประมาณ 28% เนาะ ซึ่ง อยู่5วิก็ต้อง ก็คือทุกๆ4วิต้องทำให้ได้1ครั้งสินะก็ประมาณนั้นนะ ก็ได้อยู่แล้วแหละเพราะมันยิงสุ่มทุกๆ4วินะ ก็จะทำให้เฮมเนี่ยจะเก่งกับบอสมากกว่าเก่งกับพวก กิกี้นะหมายถึงพวกลูกน้องที่เป็นไฟฟ้าเนี่ย ส่วนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าโดนที่สวนศัตรูหรือที่เป็นบอสหรือเปล่านะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ย้ำนะฮะ ส่งผลกับเป้าหมายที่เป็นธาตุไฟฟ้าเนี่ย แต่ว่า เฮมเนี่ยเป็นธาตุเหล็กนะ แต่ว่า skill เนี่ยไม่ได้ส่งเสริมตัวธาตุเหล็กในทีมเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะส่งผลกับพวก บอสไฟฟ้ามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮมสามารถอาจจะใส่ในทีมที่ไม่ต้องเป็นทีมเหล็กก็ได้ อาจจะเป็นทีมสกาโมโลเนียอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเขาให้บอสไฟฟ้าแล้วเอาเฮมไปยิงกดดันเนี่ย ยิงลดพลังป้องกันหรือไม่ก็เอายิงเฮม damage ซ้ำเป็น damage เสริมก็ได้ ส่วนแอนิสก็โอเคนะฮะ skill เล่นได้นะแอนิส เดี๋ยวกลับไปดูแอนิสหน่อย อันนี้จริงๆว่าผมว่าไม่น่ามีเสียงต่างมากคือแอนิสโกงนะ แรงมากด้วยนะ คล้ายๆ skill คล้ายๆเฮมนะ ใช้ damage ขั้นสุดท้ายเหมือนกันนะ แต่แอนิสเนี่ย skill จะออกแบบให้กับอยู่กับทีมสายฟ้าชัดเจนนะ ก็คือ แอนิสเนี่ยจะเป็นตัว sup แล้วก็เป็นตัว damage ในทีมสายฟ้าได้นะ เพราะ skill เนี่ยขี้โกงมากนะ skill 2ของแอนิสเนี่ยเป็น skill ที่น่าจะ ทำ damage ได้มากสุดนะก็คือเปิดใช้งานเมื่อยิงกระสุนนัดสุดท้ายเนี่ย ได้ skill ได้ผลเนี้ยทำให้แอนิสไม่สามารถใช้ Overload ที่ประเภทที่ มีพวกเพิ่มกระสุนได้นะ ได้มาก็ต้องรีทิ้งนะฮะ ส่งผลกับศัตรูที่มี attack สูงสุด2 unit ก็ถ้าอยู่ตัวเดียวก็โดนตัวเดียวแหละ นะฮะ แต่ไม่ต่อส่วนขาจังหวะอันนี้น่าจะเป็นตัววงแดงเนาะนะฮะ ส่วนนี้จะคล้ายๆ skill 1 priority นะ skill 2จำไม่ได้ละแต่ว่าจะผลดีกว่าที่มันจะความจุกระสุนลดเยอะกว่าใช่ไหมแล้วก็ความเร็ว reload เพิ่มขึ้นแล้วทำให้ damage ชนะทางเพิ่มขึ้นด้วย นะก็อย่างเช่นเอาแอนิสไปยิงธาตุน้ำนะบอสธาตุน้ำตัวอะไรบ้างนะก็จะมีคาเคนเนาะตอนนี้ เนื้อตัวเดียว <laughs> มีเต่าน่าจะน้ำเหมือนกันมั้งจำไม่ผิดนะ โอเคมีประมาณนี้นะธาตุน้ำ อ๋อเรามีอันนี้อีกใช่เมื่อเข้าสู่ burst เต็มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นของธาตุไฟฟ้านะ 55% นะ ก็คือตัวของแอนิสก็ได้รับผลด้วยนะซึ่งอาจจะส่งผลกับอันนี้ด้วยฮะ ใช่ทำให้พลังโจมตีของแอนิสเพิ่มขึ้นนะเราจะทำ damage ส่วนนี้ได้แรงขึ้นนะ เดี๋ยวเขาเร็ว reload เพิ่มขึ้นนะ ถ้าเปิดพร้อมกันก็บวกเข้าไปนะ 49.28 บวก 27.72 นะ ประมาณ 98 ป่ะ 98 หรือ 99 98 98 98 เลยล่ะ 78 เอง 78 เอง 78 เอง ส่วนเฮมเมื่อกี้ก็บอกไปนะว่าเก่งกับบอสไฟฟ้านะไม่จำเป็นต้องทีมไฟฟ้าก็ได้ ขอแค่เป็นบอสไฟฟ้าก็พอละนะฮะ ตามนั้นนะโอเคเราเข้าสู่เรื่องกาชากันเลยดีกว่านะซึ่งเป็นอาหารจานหลักของวันนี้นะ นะเราจะเปิดหาเฮมนะเนื่องจากผมเอาตัวทองและแอทิสไปละ ใช่เหลือ201นี่แหละ โอเค รอบแรกนะ เปิดเลยละกัน อยากให้มีระบบเลือกระหว่างใช้ตัวได้กับ เลือกใช้ เลือกเพชรได้มากเลยผมจะได้เก็บตัวไปตัวอื่นได้โอ้รอบแรกนะฮะ เกลือเรียบร้อยนะไม่เป็นไรเป็นไรม่วงออก3ผมก็ไม่คิดว่า รอบแรกจะออกหรอกนะเนี่ยได้แอนิสแล้วนะ ได้แอนิสละ โอเคเราไปปิดตากันดีกว่านะฮะเราค่อยเปิดนะ อ้าวยัง ปิดตาเปิดกันดีกว่าทุกคนน่าจะลุ้นกว่านะ เฮ้ยสีทองออกเหรอ ถ้าเฮมออกภายใน5 ครั้งเนี่ยผมจะเปิดอันนี้ต่อนะ ใช่ผมอวยอันนี้ต้องก่อนเฮมยังไงล่ะ จะถามว่าอวยใครมากกว่าก็อวยอันนี้แหละแต่ว่า เฮมก็ดีไหมก็ดีออกใครเอ่ยเอลิเซียนออกแล้วมั้งไหนต้องออกแล้วหรือเปล่าเราอะหรือเก็บเพชรดีเก็บเพชรดีกว่า อ้าวไม่ใช่นะกิโยตินนะฮะ กิโยตินก็จริงๆถ้าเป็นเอลิเซียนผมอยากได้แมสนะ ไม่ก็ดีนะ2ตัวนะเพราะว่ามันได้ใช้ติดพอได้ดีนะ ถึงยังเอ่ยเทตะเหรอ ขอเป็นตัวที่ไม่มีได้ไหมอ่ะออกใครเอ่ย อ๋อซากุระเหรออ๋อก็ได้ก็ได้เตเมไข่เนี่ยมีอยู่แล้วนะซากุระซ้ำนะ แต่ไม่เป็นไรซ้ำทั้งสองคนนะโอเคหลุดเลนมา2ตัวนะ อ่ะเปิดต่อ เฮียบอกไหนใครจะเปลี่ยนไปเปิดไอ้นี่ตัว ฉันไม่ให้คุณเก็บเพชรแล้วนะ เฮียบอกมา เหมือนที่เสียงทองมันจะเสียงต่างกันนิดนึงนะเสียงม่วงเสียงทองอะตอนเช้าเป็นสีทองครั้งแรกอะ โอเคอยู่ประมาณตัวที่6หรือ5นี่แหละนะฮะ ไอรอนโอเชียนเฮ้ยโอเชียนเปิดอย่างนี้ต้องได้แล้วเนี่ยมีทั้งทะเลทั้งซันนะฮะ มันต้องออกแล้วหรือเปล่า นีออนก็เป็นนะเรื่องกับชายหาดทั้งคู่แล้วลาปีก็มี skin ริมหาดเว้ยต้องได้แล้วหรือเปล่าแล้วนี่คือเอลิเซียนนะต่อไปต้องเอลิเซียนแน่นอน พิวกิมฮะ <laughs> ออกพิวกิมเหรอใครอ่ะผมมีพิวกิมทุกตัวแล้วด้วยสิ ออกใครเอ่ยอ๋อโมโนเนีย ขอบคุณที่โมเดเนียที่ออกครับ <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมดีใจนะโมเดเนียซ้ำแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าโมเดเนียอยู่ในหนึ่งตี้หลักผมนะ
の伝道者。
เทราพิกิมที่ผมอยากให้ออกมี3ตัวคือสกาโมแล้วก็โดโรธีนะ ซึ่งออกก็ถือว่าดีมากขอบคุณสำหรับโมเดเนียที่ออกนะ รอบที่4หรือเปล่า1 2 3 4ใช่ อันนี้น่าจะเกลือเอาไม่เกลือหรอโอเคนะหลักการฟังเสียงฟังไม่ได้แล้ว คนที่7นะฮะ แอนิสนะฮะแอนิสนี่ skin ลาซัมเมอร์มีเอลิเซียนด้วยใช่ต้องออกแล้วจังหวะนี้ อาร์ฟาเวอร์ดอกไม้ก็อยู่ในหน้าร้อนครับทุกคน
ソルジャーファ
แถกไปเรื่อยเอลิเซียนนะ เริ่มไม่มีรางแล้วเริ่มแถมไม่ออกลาพีนะฮะ
ごめん。よろしくお願いします。
เนี่ยมิสลิส คนต่อไปต้องออกเอลิเซียนแล้วออกเถอะ ออกภายใน4รอบเถอะขอร้อง เรียบร้อยนะเฮมออกละ
今度こそ。
เฮมอความารีนนะอความารีนนี่ก็เป็นอัญมณีสีเหมือนท้องทะเลนะ
頑張るね。
โอเค ocean ออกพอดีนะพูดถึงท้องทะเลก็ออกนะ อย่างนี้โควต้าเหลืออีกรอบหนึ่งนะผมก็จะเปิด5ครั้งนะโอเค งั้นก็อีกโควต้าอีกรอบหนึ่งเราจะให้แอนนิสที่ยังไม่ได้ออกคลิปแล้วกันนะ ออกทองแล้วเหรอเหมือนที่เสียงทอง จริงด้วย คนที่เท่าไหร่อะที่6หรือ5ไม่รู้เอลิเซียนเนี่ย
それじゃあ。
ทหาร OW คืออันนี้จริงๆผมไม่อยากเปิดตอนแรกนะเพราะว่าถ้าเกิดผมเปิดผมอยากให้3ดาวแต่ว่าไม่เป็นไรเอาดาวเพิ่มก็ได้นะ ผมมีแววว่าแอนนิสน่าจะถ้าผมให้จัด tier นะ
火力の
tier แอนนิสสูงกว่าเฮมนะ เกมออกพูดมากออกอะไรไม่รู้เลยแต่ตาแอนนิสชัวร์ๆผมมั่นใจ อ้าวไม่ใช่นะโอ้โหบรอง
ラッシュのバニーガール。
จบเลย เฮ้ยจบไม่ใช่อะไรเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ผมอะไรให้ดูนี่เรื่องบรองเนี่ยผมมีอะไรให้ดูบรองน่ะ ผมบอกให้บรองน่ะไอ้ก้อนทองออกมา2รอบเลยนะฮะตอนนี้คือบรองรอบที่4นะฮะ นะบรองนะแหกก้อนทองมาบ่อยมากนะแล้วบรองผมก็ได้ปลดฉากหลังของบรองเรียบร้อยนะ โอเคโอเคขอบคุณครับนะฮะที่บรองออกมานะก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้รู้สึกแย่เลยกับการออกซ้ำนะรอบนี้เพราะว่ากดได้พอดี
中央政府
จะกดไหมไม่กดนะอันนี้แต่ว่าเราจะดูว่ามีตัวทองได้หรือเปล่า
よく見てくれよ、お客。
735อุ้ยได้1ครั้ง
合理的に。
อ่ะฮะเราจะมาปิดท้ายกันด้วยอันนี้กันนะ ปิดตาทุกคน นับถอยหลัง3 2 1กด โอ้ลาพีนะไม่เป็นไรฮะเรา ดีทั้งตู้แล้ว อันนี้กดเล่นๆแล้วกันนะ ส่วนที่เหลือผมก็เอาไว้เล่นรายวันนะจะเป็นโมโนเนียเดี๋ยวเอาอัพโมโนเนียก่อน โมโนเนียคือทีมหลักนะ เนี่ยฟูลนะเป็นตัวเดียวที่ฟูลนะแต่นี่ยังไม่ฟูลรองเท้าเพิ่งได้ไม่กี่วันที่แล้ว
もらった包帯は一番の宝物。
ไปเลยโมโนเนีย
指揮官。
くなりました。
นะฮะก็เรียบร้อยนะโมโดเนียข้อหนึ่งนะฮะขอบคุณมากๆนะสำ <laughs> หรับโมโดเนียอันนี้จริงๆนะเนี่ย ผมอาจจะดีใจในเมื่อก่อนที่ได้สกายนะเพราะสกายผมก็ยังไม่เท่าไหร่ไงหรือถ้าเกิดเมื่อกี้ได้อลิสก็ดีเหมือนกันนะ คือมาโคโดน nerf ไปแต่ผมว่า ไม่ได้โดน nerf มาโคโดนแบนไปแต่ว่า ผมไม่ได้ คาดหวังอะไรมากกับมาโครนะโอเคเดี๋ยวเสียงจากหลังขึ้นมาแล้ว ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้ใช้มาโครบ่อยอยู่แล้วอลิสนี่ผมก็2ดาวด้วยตัวเองนะทั้งแต้มเพื่อนทั้งอะไรนะก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะก็ ไม่ได้มีคลิปที่ยาวมากนะเรื่องอธิบาย skill ก็ไปตอนต้นเรียบร้อยละ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันฮะบ๊ายบาย แล้วก็ขอบคุณบรองด้วยใช่ที่ออกมาครบ3ดาวพอดีนะ บ๊ายบาย